สวัสดีครับพบกับผม krujob ช้างแอคชั่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอท่าเตะกงจักรนารายณ์นะครับซึ่งท่านี้นะครับเป็นท่าที่ใช้แรงหมุนนะครับแล้วก็เตะออกไปนะครับ โดยใช้แรงส่งจากการหมุนนะครับแล้วเตะไปที่เป้าหมายนะครับ ซึ่งท่ากงจักรนารายณ์นี้นะครับถ้าผู้ฝึกนะครับนำไปฝึกหรือปฏิบัติให้เกิดความเชี่ยวชาญนะครับหรือโชคโชนในการใช้แล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้ในบนเวทีจริงได้นะครับดูจากฝรั่งเตะนะครับหมุนตัวนะครับแล้วก็เตะไป ที่เป้าหมายครับกระทบเข้าที่ก้านคอนะครับเนี่ยนะครับเป็นท่าเตะกงจักรนารายณ์นะครับซึ่ง พระนารายณ์นะครับเป็นเทพสี่กรนะครับมือข้างหนึ่งจะถือกงจักรนะครับซึ่งเป็นกลมๆนะครับการเตะออกไปก็เหมือนกงจักรนะครับที่หมุนแล้วก็เตะเป็นวงกลม ซึ่งก็เป็นที่มาของท่าเตะแบบกงจักรนารายณ์นะครับ